คลิปนี้ผมจะมาเปิด gacha รอบที่ 2 ของ collab nikke X NieR Automata กันนะครับว่าผมกลับมาเล่น nikke ได้ก็เพราะว่ามันมี collab NieR Automata รอบแรกนะครับ ก็ตัวละคร 2B ตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่มันเป็นเกมใน PlayStation เลยนะครับพอเปิดได้ผมก็พอเปิดได้ 2B ปุ๊บผมก็เล่นยาวจนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับถ้าไม่ได้ collab อันนี้มาผมก็คงไม่ได้เล่นเกม nikke มาจนถึงตอนนี้ ก็อย่างที่รู้กันว่า 2B ตอนนี้มันไม่ได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีตัวละครใหม่ๆมาที่เก่งกว่ามันเยอะเลย แต่ว่าด้วยความเป็นลูกรักของผมนะฮะพอมามี collab รอบ2ผมก็เลยกลับมาเปิดลูกรักของผมอีกรอบนึงครับ ก็มาดูกันว่าผมจะสุ่มกันกี่รอบนะครับ รอบนี้ก่อนเปิดตู้รอบนี้ผมมีตั๋วอยู่ประมาณเท่าไหร่วะก็ผมมีตั๋ว collab 12 ใบนะครับ แล้วก็ตั๋วทองอีก 15 นะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ 2B รอบที่เท่าไหร่กันนะครับ มาดูรอบแรกกันดีกว่าคลิปมันจะได้ไม่ยาวนะครับขี้เกียจตัด <laughs> มาดูรอบแรกกันชึบไปเกลือ โอ้โหรอบแรกก็เกลือซะแล้วมาดูรอบที่2รอบที่2มันก็คงได้แล้วแหละคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกใช่ไหมไหนไถติดเป็นเทคนิคแล้วก็ไป โอ้โหเกลืออีกแล้ว เริ่มแล้วความสวยเริ่มมาแล้ว รอบที่3มาเถอะลูกพ่อให้อภัยแล้วกลับมาหาพ่อสักตัวเถอะลูกเอ้ยโอ้โหเกลือเอ้าเฮ้ยเหลืองว่ะหรือว่าได้ใช่ไหมได้เอ้ยได้โอ้โห30 โลก็ได้มาแล้วโหช่างเป็นลูกรักเขาจริงๆบางคนอาจจะคิดว่ามี 2B 3 ดาวแล้วจะเปิดไปทำไมนะครับคำตอบก็คือเพราะว่าผมรักตัวละครตัวนี้มากเลยไงล่ะลูกรักเลยทีเดียวก็คลิปนี้ผมน่าจะลงตอนที่ตู้ 2B เขาไปเลยนะครับ ก็หวังว่าคนที่ชอบ 2B แบบผมจะกดตู้นี้กันไม่มากกันน้อยนะครับหรือมีใครโชคดีมากกว่าผมกดทีได้หลายตัวเลยก็ลองคอมเมนต์โมกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน gacha เสาร์มงคลกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย